แฟนฝนธนสุนทรที่เป็นน้องบุญธรรมค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวนะคะที่หลายท่านต้องรู้จักกันดีค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็ออกมาเปิดใจเหตุผลการที่คบหาดูใจกับแฟนสาวหล่อ ซึ่งในตอนแรกตนเองเนี่ยยอมรับว่าคือก็เพียงแค่ต้องการผู้ชายคนอื่นๆ เข้ามาดูแล แต่ว่าคราวนี้เนี่ยกลับรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเอเนี่ยเขาคือคนที่สามารถดูแลเธอได้ดีมากๆ ให้ทั้งความรักความต้องการในสิ่งที่ตัวเองมี จึงตัดสินใจคบกันเลย จริงจังมานานมากเลยนะ ถึง 20 ปีแล้วแหละ จากนั้นเนี่ยเออุไรมนัสก็ได้คุกเข่าขอฝนแต่งงานกลางรายการ ทำเอาสาวฝนธนสุนทรเองเนี่ยถึงกับน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวแหละค่ะ ฝนยังเผยอีกว่าทั้งคู่เป็นอีกหนึ่งคู่รักอย่างเราทำได้แค่พิธี เราไม่สามารถจดทะเบียนกันได้ มันเป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิงเลย ถึงแม้ว่ามันจะไปไม่ใช่บทสรุปหรอก แต่มันเป็นอะไรที่ชื่นใจ แม้วันนี้พ่อแม่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่ว่าฝนเชื่อว่าพ่อแม่เนี่ยเห็นว่าเขาดูแลเราดีมากๆ เขาคู่เราเนี่ยคือมันไม่มีกฎหมายรองรับ เหมือนกับว่าเรารู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันที่ต้องจากไปถาวร ดังนั้นสาวฝนจึงเซ็นรับเออุไรมนัสแฟนสาวหล่อเป็นน้องบุญธรรม ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะเขียนยกให้เขาไปบริหารเอง ซึ่งทั้งคู่เองนั้นนะคะ ก็ใช้นามสกุลเดียวกันเนื่องจากว่าเป็นพี่น้องบุญธรรมนั่นเองแหละค่ะ ส่วนอนาคตแต่งงานแล้วจะเป็นยังไงก็ฝนกล่าวว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมาย ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มี บอกตรงๆว่าเราก็เป็นห่วงเขา เพราะว่าคือเราทำงาน 18 ปีที่เราคบกันคือเราทำงานด้วยกัน หาเงินด้วยกัน อะไรด้วยกัน เพราะฉะนั้นทรัพย์สินสมบัติก็คือเราไม่ได้หาคนเดียว เขามีส่วนร่วมด้วยทั้งหมด แต่ว่าพอไม่มีกฎหมายตรงนี้รองรับ เราก็มองว่ารู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตาย สุดท้ายแล้วก็เลยเลือกที่จะจดเป็นแบบรับเขาเป็นน้องบุญธรรม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่สาวฝนได้ออกมาเปิดเผยค่ะ